สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับผ่านรายการคุยสาระทางช่อง YouTube HR Channel ผ่านรายการคนทำงาน เอช อาร์ กับสิทธิประกันสังคม ประกันสังคม เพิ่มช่องทางรับสมัคร เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ ได้ที่เว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคมเอง ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ทางด้านนายบุญสงฆ์ทัพชยุทธ เลขาธิการสำนักงานประกันสังคม กระทรวงแรงงาน ได้เปิดเผยว่าทางสำนักงานประกันสังคมได้พัฒนาระบบอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อเพิ่มช่องทาง ให้การบริการรับสมัคร และขึ้นทะเบียนการเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ผ่านเว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคม ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช โดยสามารถขึ้นทะเบียน เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ได้ด้วยตนเอง ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางไปที่สำนักงานประกันสังคม เดินทางไปติดต่อสำนักงานประกันสังคม ทั้งนี้ ผู้ที่มีความประสงค์จะสมัคร และขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ต้องเคยเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม มาก่อน ส่งสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า สิบสอง เดือน และออกจากงานไม่เกิน หก เดือน เท่านั้น สำหรับขั้นตอนการสมัครขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ผู้ประกันตนสามารถเข้าสู่ระบบ สมาชิกผู้ประกันตน โดยเลือกหัวข้อ สมัครมาตรา สามสิบเก้า เพื่อเข้าสู่หน้าจอแบบสมัคร ตรวจสอบคุณสมบัติของผู้สมัครตามเงื่อนไข ที่สำนักงานประกันสังคมกำหนด กรอกข้อมูลการสมัคร ยืนยันการสมัคร สำนักงานประกันสังคมจะแจ้งผล ยื่นคำขอสมัคร โดยสามารถตรวจสอบ ได้ที่หัวข้อ สถานะเป็นผู้ประกันตน ภายหลัง จากการยื่นขอ ได้ประมาณ สองถึงสี่ วัน ผู้ประกันตนสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า สามารถดาวน์โหลดคู่มือและวิธีการใช้งานผ่านระบบ e-Service ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช เช่นกัน สำหรับสิทธิประโยชน์ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า จะได้รับสิทธิคุ้มครอง หก กรณีด้วยกัน ซึ่งได้แก่กรณีที่หนึ่ง เป็นกรณีเจ็บป่วย กรณีที่สอง เป็นกรณีคลอดบุตร กรณีที่สาม เป็นกรณีทุพพลภาพ กรณีที่สี่ เป็นกรณีเสียชีวิต หรือตาย กรณีที่ห้า เป็นกรณีสงเคราะห์บุตร และกรณีที่หก กรณีสุดท้าย เป็นกรณีเงินชราภาพ หรือผู้ประกันตนยังมีสิทธิ์รับเงินชราภาพ ไม่ว่าจะเป็นเงินบำเหน็จ เป็นเงินก้อน หรือไม่ว่าจะเป็นเงินบำนาญชราภาพเป็นรายเดือนก็ตาม สำหรับเงินสมทบสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ที่จะต้องนำส่งเข้ากองทุนประกันสังคม การเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า เงินสมทบจะคิดเหมาจ่าย นะครับในอัตรา สี่ร้อยสามสิบสอง บาทต่อเดือน โดยเป็นเงินที่ใช้ฐานในการคำนวณเงินสมทบเดือนละ สี่พันแปดร้อย บาทนั่นเอง เท่ากันทุกๆคน คิดจากอัตราเงินสมทบ เก้าเปอร์เซ็นต์ โดย เก้าเปอร์เซ็นต์ คูณ สี่พันแปดร้อย บาทก็จะเท่ากับ สี่ร้อยสามสิบสอง บาทนั่นเอง สำหรับวิธีการจ่ายเงินสมทบสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ท่านจะจ่ายเงินสมทบที่สำนักงานประกันสังคมเองก็ได้ ท่านสามารถจ่ายที่สำนักงานประกันสังคม กรุงเทพมหานครนะครับ เขตพื้นที่ได้ทุกเขต และสำนักงานประกันสังคมจังหวัด สำนักงานประกันสังคมสาขา หรือจะให้หักจากบัญชีธนาคารประเภทออมทรัพย์ ตามที่สำนักงานประกันสังคมกำหนดก็ได้ สะดวกสบายแล้วนะครับสำหรับการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ไม่ต้องเดินทางไปที่สำนักงานประกันสังคม สมัครผ่านเว็บไซต์ได้เลย หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับผู้ประกันตนหลายคนหลายท่าน หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่อง YouTube HR Channel ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ